เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดเกมมิ่งสุดเท่จากแบรนด์ Tsunami นะครับนั่นก็คือเจ้า Tsunami mks 68 กันนะครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm
เอาละครับทุกคนนี่ก็คือตัวจริงของเจ้า Tsunami mks 68 นะครับมันก็จะคล้ายกับเจ้า เอ็ม เค หกแปด นะครับที่เราเคยรีวิวไปเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวเตี้ยนะครับหรือว่านี่นะครับเป็นเป็นสวิตช์แบบเตี้ยนะครับแบบว่า low profile เองนะครับทุกคนความห่างระหว่างเจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี่ยตัวของมันนะครับกับสวิตช์เนี่ยมันจะห่างกันแบบน้อยมากนะครับทำให้เวลาเรากดเนี่ยเสียงนะครับเนี่ยมันจะเบากว่าเขาเรียกว่าไง blue switch ทั่วไปนะครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยปุ่มมันจะสูงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเตี้ยนะทำให้ปุ่มเนี่ยเงียบลงมาอีกนิดนึงนะฮะเออก็สำหรับใครที่ชอบคีย์บอร์ดแบบเล็กกระทัดรัดแล้วก็เสียงเงียบนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับตัว low profile นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมเนี่ยจะเป็น blue switch นะครับที่เขาให้มาเนาะก็มันจะมีทั้งหมดนะครับสามสวิตช์นะครับก็คือ blue switch red switch แล้วก็ brown switch นะครับเราก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับทุกคนนะเออประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Tsunami mks 68 นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับเหมือนกับคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคีย์บอร์ด หกสิบแปด คีย์ทั่วไปเลยนะครับก็คือมีปุ่มฟังก์ชันเนี่ยครบทุกปุ่มนะครับเนี่ยมันจะมีมาบอกในคู่มือที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับเนี่ยก็จะมีปุ่มหมดทุกปุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเว็บปุ่มฟังเพลงปุ่ม เอฟ หนึ่ง เนี่ย เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อะไรมีหมดเลยนะครับเนี่ย เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า เนี่ย delete page up page down คือมีครบเลยนะครับปุ่มไหนที่มันซ้อนกันนะครับเราเพียงแค่กดปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กดปุ่มนั้นได้ตามใจเราเลยนะฮะซึ่งถามผมว่าสะดวกไหมมันก็ครบครันแต่สะดวกไหมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะครับเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยมันสะดวกนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไว้ตกแต่งโต๊ะหรือว่าความสวยงามนะครับหรือว่าทำงานออฟฟิศธรรมดาเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับถือว่าตอบโจทย์เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายสะดวกครับฟังก์ชันอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปดูพวกไฟต่างๆกันเลยครับอ่าก่อนจะไปดูไฟนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบ Type C นะครับเหมือนเดิมนะที่เขาให้มานะครับนี่ฮะก็มีสายนี่แถมมาให้นะครับนี่สายสายเห็นสายหรือเปล่าสายอยู่ไหน <laughs> อ่าสายอยู่นี่นะฮะนี่ผมให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นหัวแบบ ยู เอส บี Type C นะฮะตรงนี้เนาะเออนี่แบบนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับที่เราเสียบเข้ากับคอมนะครับนี่ก็จะเป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับนี่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับเป็นแบบสีทองไม่ใช่โคตรเท่อะเออ สองจุดศูนย์ แบบโกนะฮะเออสวยว่ะชอบชอบอันนี้คือเรียบหรูดูแพงนะฮะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ตรงนี้นะครับก็มียางกันลื่นนะครับเวลาเราวางเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีตัวปรับระดับนะฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ยสามารถปรับระดับได้นะฮะแล้วก็วางเนี่ยเล่นได้แบบไม่ขยับเลยเนี่ยไม่ลื่นเลย เนี่ยที่มันขยับนี่คือแผ่นรองเมาส์ขยับนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูไฟกันดีกว่านะฮะเออว่าไฟมันจะแจ่มแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะมีไฟทั้งหมด สิบเก้า แบบนะฮะนี่เราสามารถปรับได้เลยนะฮะทุกคนไปไปดูไฟกันดีกว่า นี่นะครับทุกคนหลังจากที่ผมเสียบเจ้าคีย์บอร์ดนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับนี่มันก็มีไฟขึ้นแบบนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าสวยสุดๆนะฮะดูแสงไฟครับเป็น อาร์ จี บี ที่แบบว่าโอ้โหงามอ่ะคือบอกได้คำเดียวว่างาม <laughs> เราสามารถกดเพิ่มระดับไฟก็ได้นะครับเนี่ยกดตรงนี้นะครับไฟมันจะแจ่มขึ้นนะครับแล้วก็กด เอฟ เอ็น นะครับกับลูกศรลงนะเนี่ยไฟมันก็จะ เนี่ยเบาลงถ้ากดไปเรื่อยๆมันก็ปิดเลยนะฮะประมาณนี้นะครับเนี่ยทางซ้ายก็จะช้าทางขวาก็จะเร่งความเร็วนะฮะ หรือสามารถเปลี่ยนโหมดก็ได้นะครับโดยการกด เอฟ เอ็น นะครับกับปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นรูปไฟนะฮะนี่ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนโหมดนะฮะเนี่ย อ่า ดูกระแสไฟฮะมันจะเปลี่ยนไปนะในทิศทางเฮ้ยมีคนสวยดูดิ ว่านั่นนะพี่อันนี้สวยจริง นี่ เฮ้ย ดีว่ะดีงาม คือมีไฟเยอะมากนะฮะเนี่ย สิบเก้าโหมดนะครับเราสามารถเลือกโหมดที่เราชอบได้เลยนะฮะ นี่อะไรอ่ะ คล้ายโหมดเมื่อกี้นะฮะ อ่า เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่จัดดูดิอันนี้คือแบบไฟจะติดแค่ปุ่มที่เรากดฮะ อันนี้เท่จริง เฮ้ยเท่ว่ะ ผมชอบผมชอบฟังก์ชันนี้ อ๋อนี่คือจะวิ่งเลยนะฮะเนี่ยวิ่งเลยกดตรงนี้มันจะวิ่งไปตามเขาเรียกว่าเส้นทางของปุ่มที่เรากดนะฮะนี่ เฮ้ยโหมดมันเยอะมากอะทุกคนดูดิ เยอะจริง โอ้โหโคตรมันบอกเลยโคตรมัน โอ้อย่างวิ่งอย่างวิ่งโอ้อันนี้คือมังกรนะทุกคนเห็นไหม เป็นแบบเขาเรียกว่าไงเลื้อยๆอ่ะเออ เฮ้ยอันนี้อันนี้โคตรเท่อะน่าจะตาลายน่าดู เฮ้ยอันนี้ก็เท่เหมือนกัน คือโหมดเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะทุกคน สิบเก้าโหมดอะใช้กันไม่หมดหรอกจริงๆผมก็ไม่เคยใช้ครบสักทีอะ อ๋อ น่าจะหมดแล้วปะมันวนกลับมาหรือยังเนี่ย จนจำไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะทุกคน อ่าประมาณนี้ครับสำหรับโหมดไฟของเจ้าคีย์บอร์ด mks 68 นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยเก้าสิบนะครับผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับก็สามารถ กดหาดูได้นะครับตาม Shopee หรือ Lazada แล้วก็เพจ Tsunami นะฮะสามารถเลือกกันได้นะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองไปเล่นเกมให้ทุกคนดูนะทุกคน
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเล่นเกมโซนโฟกันนะฮะว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนนะฮะเออมา เฮ้ยแค่สัมผัสดีมากผมบอกเลย โอ้ เนี่ย เนี่ย เฮ้ย มันเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดนะทุกคน <laughs> เออกดไม่โดนอย่างเดียวเลย ไม่ใช่ว่าผมกดอ่าไม่ใช่คีย์บอร์ดกดไม่ติดนะฮะผมกากเอง <laughs> เฮ้ยมันตายแล้ว โอ้โห อย่างแจ๋ว ตายแล้วอ่ะดูดิคีย์บอร์ดดีอย่างนี้นะครับตายไว <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้เออนี่คือโหมดไฟที่ผมใช้เล่นนะฮะมีหลายโหมด โหมดนี้แล้วกันสว่างดี อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดเกมมิ่ง Tsunami mks 68 นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากได้ก็สามารถไปหาสั่งซื้อก็ได้นะครับทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย